จากวิดีโอที่แล้วได้อธิบายถึงโมเลกุลของสารจะถูกดูดกลับเข้าสู่ร่างกายที่เซลล์บุผนังของ proximal convoluted tubule หรือท่อหน่วยไตส่วนต้น ที่บริเวณนี้จะมีการดูดกลับกลูโคส กรดอะมิโน และก็โซเดียม ที่ท่อขาขึ้นของ Loop of Henle หรือ ascending tubule ของ Loop of Henle จะมีการดึงโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์กลับ ส่วนที่ distal convoluted tubule จะมีการดึงแคลเซียมกลับ ในการดูดกลับแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อจะต้องต้านกับความเข้มข้นในเลือด ดังนั้นในวิดีโอนี้จะอธิบายลึกลงไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเซลล์บุผนังของ proximal tubule ที่ยอมให้ไอออนบางชนิดออกจากลูเมนหรือช่องว่างในท่อ แล้วก็ถูกดูดกลับออกไปจากฟิลเตรต เราจะมาเริ่มจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนของเนฟรอน ซึ่งแต่ละส่วนจะมีการดูดกลับสารแตกต่างกัน เราจะเริ่มที่ proximal convoluted tubule โดยจะขยายบริเวณตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น แล้วจากนั้นจะมาดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านในของ proximal convoluted tubule นั้นเป็นอย่างไร ใน proximal tubule จะมีฟิลเตรตอยู่ เอาใหม่ เดี๋ยวจะขอวาดภาพใหม่ให้เห็น brush border ของเซลล์ที่บุผนังของ proximal เพื่อที่จะได้ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ภายในท่อจะมีช่องว่างอยู่ด้วย ช่องว่างนี้เรียกว่าลูเมน ภายในลูเมนบรรจุสารที่กรองได้จากโกลเมอรูลัส เรียกสารที่กรองได้นี้ว่าฟิลเตรตหรือ glomerular filtrate ผนังของ proximal tubule มีเซลล์เยื่อบุเรียงตัวชั้นเดียวตลอดความยาวของท่อ ชั้นเซลล์เยื่อบุเรียงตัวอยู่บนชั้นฐาน ชั้นฐานนั้นเรียกว่า basement membrane ตามเส้นสีเหลืองที่ขีดไว้ base แปลว่าฐาน ต่อมาทางด้านบนของเซลล์ที่หันออกสู่ลูเมนและสัมผัสกับฟิลเตรตด้านนี้เราจะเรียกว่าด้าน apical หรือด้านปลายบนของเซลล์ และนี้คือด้าน apical ส่วนทางด้านฐานของเซลล์ เรียกว่า basolateral เป็นด้านที่วางอยู่บน basement membrane ด้านของเซลล์ที่บุผนังท่อไตทุกส่วน เป็นแบบนี้เสมอ ไม่ว่าจะที่ loop of Henle หรือ distal ทางด้านนอกของ proximal tubule มีหลอดเลือดฝอยขดตัวพันอยู่โดยรอบ มีลักษณะเป็นเซลล์เหมือนกัน แต่จะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องเซลล์นี้ จะลงแค่เพียงระดับหลอดเลือดเท่านั้น ที่เห็นก็จะเป็นหลอดเลือดฝอย ที่มีเลือดไหลผ่าน มีอยู่ทั้งสองด้าน สิ่งที่จะอธิบายก็คือ สารบางชนิดในลูเมน จะถูกดูดกลับเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างไร เป็นการดูดกลับแบบ selective ก็คือเลือกชนิดของสารที่จะดูดกลับ หลอดเลือดเหล่านี้ที่ล้อมรอบนี้เรียกว่า peritubular capillary คำว่า peri แปลว่ารอบ ต่อมาตรงบริเวณในกรอบตรงนี้ เป็นบริเวณที่หลอดเลือดฝอยจะขดพันอยู่โดยรอบท่อ เพื่อที่จะรับสารที่จะดูดกลับ ที่เซลล์บุผนังท่อ เราจะมาดูว่ากลูโคสถูกดูดกลับได้อย่างไร ทางด้าน basolateral ของเซลล์ จะมีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มอยู่ ลักษณะของปั๊มและการทำงานก็เหมือนกันกับที่ได้อธิบายไว้แล้วในเรื่องเซลล์ประสาท นั่นก็คือโซเดียมจะเข้าไปเกาะที่ตำแหน่งจำเพาะ และก็จะมี ATP เข้ามาร่วมด้วยทำให้โปรตีนของปั๊มเปลี่ยนโครงรูปหรือเปลี่ยน conformation โปรตีนก็จะปิดทางด้านในของเซลล์ แล้วเปิดออกทางด้านนอกของเซลล์ โซเดียมก็จะถูกเอาออกจากเซลล์ผ่านทาง basement membrane ของหลอดเลือดฝอย แล้วก็เข้าสู่ภายในหลอดเลือด ในทำนองเดียวกัน โพแทสเซียมในกระแสเลือด ก็จะเข้ามาเกาะที่ตำแหน่งจำเพาะบนโปรตีน ที่จะวาดใหม่เป็นสีเขียว แล้วก็ทำให้โปรตีนเปลี่ยน conformation อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ไม่ต้องใช้ ATP แล้วก็จะกลับเข้ามาอยู่ในรูปแบบตั้งต้นเหมือนเดิม โพแทสเซียมก็จะหลุดเข้ามาอยู่ข้างในเซลล์ สรุปก็คือโซเดียมเข้าไปเกาะกับโปรตีน ATP เกาะตามปล่อยโซเดียมออกนอกเซลล์ โพแทสเซียมเกาะกับโปรตีนแล้วปล่อยเข้ามาข้างในเซลล์ ผลของเหตุการณ์นี้ก็คือโซเดียมจะถูกปั๊มออกข้างนอกเซลล์ แล้วโพแทสเซียมก็จะถูกปั๊มเข้ามาข้างในเซลล์ การลำเลียงแบบนี้เรียกว่า active transport เพราะต้องใช้ ATP ร่วมในการผลักโซเดียมออกจากเซลล์ แล้วก็ผลักโพแทสเซียมให้เข้ามาอยู่ข้างในเซลล์ การทำงานของปั๊มเกิดโดยเอนไซม์ เอนไซม์นี้มีชื่อว่าโซเดียมโพแทสเซียม ATPase หรือ ATPase เอนไซม์นี้ก็จะเปลี่ยน ATP ให้ได้เป็นพลังงานเพื่อใช้ในการเปลี่ยนรูปร่างของโปรตีนปั๊ม ในการนำเอาโซเดียมออกแล้วนำโพแทสเซียมเข้าสู่เซลล์ แล้วกลูโคสก็จะออกจากลูเมนได้อย่างไร ที่ด้าน apical มีโปรตีนอีกชนิดหนึ่ง โปรตีนนี้จะทำหน้าที่เป็น co-transporter หรือเรียกว่า symport ซึ่งจะหมายถึงมีการลำเลียงโมเลกุลสองชนิดไปในทางเดียวกัน โมเลกุลแรกลำเลียงไปตามความแตกต่างของความเข้มข้น หรือ concentration gradient ส่วนอีกโมเลกุลหนึ่งก็จะตามเข้าไปด้วย ที่โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มจะมีการปั๊มโซเดียมออกและปั๊มโพแทสเซียมเข้า ทำให้ภายในเซลล์มีภาวะโซเดียมต่ำลง โซเดียมในลูเมนลดต่ำลงด้วย โซเดียมในลูเมนก็จะลำเลียงเข้าไปข้างในเซลล์ ตามโซเดียมที่ถูกปั๊มออกไป โดยไม่ต้องใช้โปรตีนปั๊ม ซึ่งเป็นไปตามความแตกต่างของความเข้มข้นหรือ concentration gradient ทีนี้มาดูโปรตีนอีกชนิดหนึ่ง เป็นโปรตีนที่จะลำเลียงโซเดียมเข้าเซลล์ตาม concentration gradient แล้วในเวลาเดียวกันก็จะลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์ด้วย ทีนี้จะมาวาดภาพใหม่ เอา symport มาขยายให้ใหญ่ขึ้น ถ้าด้านนี้มีโซเดียมอยู่มากกว่าอีกด้านหนึ่งของ symport โซเดียมก็จะเกาะกับโปรตีนที่ตำแหน่งจำเพาะ เหมือนกันกับกลูโคส เมื่อโซเดียมและกลูโคสเกาะ โปรตีนก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นรูปร่างคล้ายๆแบบนี้ โซเดียมที่เกาะอยู่ตรงนี้ กลูโคสที่อยู่ตรงนี้ด้วย หันหน้าเข้าสู่ด้านในของเซลล์ แล้วโซเดียมกับกลูโคสก็จะถูกปล่อยเข้าภายในเซลล์ จากนั้น symport ก็จะกลับสู่รูปร่างเดิม สรุปได้ว่าโซเดียมด้านที่มีความเข้มข้นสูงกว่าเกาะกับโปรตีน แล้วกลูโคสก็จะเกาะตาม โปรตีนเปลี่ยนรูปร่างปล่อยโซเดียมและกลูโคสเข้าไปข้างในเซลล์ เมื่อกลูโคสมีความเข้มข้นสูงพอ ก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่กระแสเลือดต่อไป ต่อมาจะมาดูที่ ascending หรือท่อขาขึ้นของ Loop of Henle ตรงบริเวณที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม บริเวณนี้จะลำเลียงเกลือออก Loop of Henle มีเซลล์บุผิวเช่นเดียวกัน ด้านในท่อก็คือลูเมนเหมือนกัน มีเซลล์บุผิวเป็นผนังของท่อ ด้าน basolateral จะมีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มอยู่ ปั๊มเอาโซเดียมออก แล้วก็ปั๊มเอาโพแทสเซียมกลับเข้าสู่เซลล์ แต่บางทีโพแทสเซียมก็รั่วออกนอกเซลล์ได้เหมือนกัน ด้าน apical ของเซลล์จะมี symport โซเดียมก็จะผ่านเข้าเซลล์ที่นี่ โดยไม่มีการลำเลียงกลูโคส แต่จะมีการลำเลียงโพแทสเซียมและคลอไรด์ออกจากลูเมนเข้าสู่เซลล์ จะมีการลำเลียงโพแทสเซียมและคลอไรด์เข้าสู่เซลล์ symport นี้จึงมีชื่อเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์ cotransporter 2 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือภายในเซลล์มีแคลเซียมอยู่มาก แต่ก็มีช่องที่ basolateral ที่จะลำเลียงคลอไรด์ออกตาม concentration gradient จึงทำให้ที่ medulla มีเกลืออยู่มากกว่า เหมือนกันกับที่ distal convoluted tubule เซลล์ที่บุผนัง distal convoluted tubule มี brush border คล้ายกับ microvilli เหมือนกับที่ proximal เหมือนกัน ที่ loop of Henle มีการลำเลียงไอออนโดยใช้ concentration gradient ซึ่งใช้ active transport ในการขับเคลื่อนให้เกิดการลำเลียง การลำเลียงแบบนี้เรียกว่า secondary active transport ทีนี้มาดูโครงสร้างของ distal มีลูเมนของท่อเหมือนกัน มีเซลล์บุผิวอยู่สองข้างของลูเมน และมีหลอดเลือดฝอยขดพันอยู่รอบเช่นเดียวกัน มีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มอยู่ทางด้าน basolateral ปั๊มเอาโซเดียมออก แล้วก็ปั๊มเอาโพแทสเซียมกลับเข้าสู่เซลล์ทำให้โซเดียมในเลือดสูงขึ้น ด้าน apical surface ของเซลล์มีช่องสำหรับแคลเซียม ภายในเซลล์มีแคลเซียมอยู่แล้ว ในลูเมนก็มีอยู่เหมือนกัน ดูที่โซเดียม ในเลือดโซเดียมสูงจากการปั๊มออกจากเซลล์ ด้าน basolateral มีโปรตีนที่จะลำเลียงโซเดียมกลับเข้าเซลล์ในเวลาเดียวกันก็จะลำเลียงแคลเซียมออกนอกเซลล์ ในทิศทางตรงกันข้ามกัน โปรตีนแบบนี้จึงเรียกว่า แอนติพอร์ต เรียกว่า แอนติพอร์ต และก็เป็น secondary active transport ด้วย เพราะมีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่ใช้ ATP จากที่พูดมาแล้วก็จะได้ข้อมูลถึงกลไกและวิธีการที่จะปั๊มโซเดียมออกจากลูเมนของท่อ และการดูดกลับสารหรือไอออนต่างๆ เข้าสู่กระแสเลือด